มารถย้ายความร้อนออกไปทิ้งได้ 12,000 BTU ทีนี้ถ้าเราแปลงหน่วยให้มาเป็นหน่วย SI เนี่ย 12,000 BTU ต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะเท่ากับ 3.517 กิโลวัตต์ ก็หมายความว่าถ้าแอร์ขนาด 1 ตัน มันก็จะมีความสามารถในการ ย้ายความร้อนไปทิ้งข้างนอกเนี่ย 3.517 กิโลจูลภายใน 1 วินาทีนะครับ ก็เป็นการแปลงหน่วยธรรมดานะ อันนี้ให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นจริงๆ เวลาเราบอกขนาดของแอร์เนี่ย บอกว่าแอร์เครื่องนี้ 12,000 BTU เนี่ย จริงๆ เราต้องบอกให้เต็มนะครับ ก็คือต้องบอกว่าเป็น BTU ต่อชั่วโมงนะครับ ทีนี้ประสิทธิภาพในการทำงาน ของเครื่องทำความเย็นเนี่ย นอกจากบอกในรูปของ COP แล้วเนี่ย มันยังมีอีก 2 ตัวที่เราจะพบบ่อยก็คือบอกในรูปของ EER แล้วก็บอกในรูปของค่ากิโลวัตต์ต่อตันนะครับ EER เนี่ย นิยามมันจะเหมือน COP ทุกประการนะครับ ก็คือความเย็นที่ทำได้หารด้วยงานที่เราต้องป้อนเข้าไปนะครับ แต่ว่า COP เนี่ย มันจะไม่มีหน่วย เพราะว่าเราจะต้องทำให้ ความร้อนความเย็นที่ทำได้กับงานที่ใส่เข้าไปเนี่ยมีหน่วยเดียวกัน แต่พอเป็น EER เนี่ย มันจะถูกกำหนดหน่วยเอาไว้ว่าเป็น อย่างนี้นะครับ ก็คืออัตราการทำความเย็นหน่วยจะต้องเป็น BTU ต่อชั่วโมง ส่วน กำลัง ไฟฟ้าที่ป้อนให้คอมเพรสเซอร์เนี่ยหน่วยจะต้องเป็นวัตต์ นะครับ ก็ COP EER นิยามเดียวกัน COP ไม่มีหน่วยนะครับ เพราะว่าข้างบนข้างล่างต้องหน่วยเดียวกัน แต่ EER มีหน่วย โดยข้างบนต้องเป็น BTU ต่อชั่วโมง ข้างล่างต้องเป็นวัตต์ไฟฟ้านะครับ ส่วนกิโลวัตต์ต่อตันเนี่ยมันจะเป็นส่วนกลับของ COP กับ EER นะครับ คือมันเอากำลังไฟฟ้าที่ใช้หารด้วยความเย็นที่ทำได้ แล้วก็มีการกำหนดหน่วยก็ตามชื่อมันเลยครับ ก็คือไฟฟ้าจะต้องเป็นกิโลวัตต์ ส่วน ความสามารถในการทำความเย็นจะต้องหน่วยเป็นตันความเย็นนะครับ 3 ตัวนี้เนี่ยมันเป็นส่วนกลับของกันและกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถเขียนสมการความสัมพันธ์ระหว่าง ค่าสมรรถนะการทำงาน 3 ตัวนี้ได้ตามสมการนี้นะครับ หมายความว่าถ้าเรารู้ค่าใดค่าหนึ่ง เราจะหาอีก 2 ค่าที่เหลือได้เลย ก็ตามสูตรนี้เลย ตัวคูณพวกนี้นะครับ 3.517 หรือว่า 12 เนี่ย จริงๆ มันไม่มีอะไรนะครับ มันเป็นการแปลงหน่วยธรรมดา เราสามารถไปลองแปลงหน่วยบนกระดาษทดแล้วเราจะเห็นเลยว่าเลข 12 กับเลข 3.517 ได้มาจากไหนนะครับ แต่ว่าผมก็เขียนสรุปให้เห็นง่ายๆว่า 3 ตัวนี้มันแปลง ไปมาระหว่างกันได้นะครับ ทีนี้ก็มีความรู้อันหนึ่งแทรกเข้ามานะครับ มันจะมีระบบ ประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นปั๊มความร้อนหรือว่าฮีทปั๊มนะครับ หลักการทำงานเนี่ยมันจะเหมือนเครื่องทำความเย็นทุกประการเลย แต่ว่าเวลาเราพูดว่า มันเป็นฮีทปั๊มเนี่ย เราจะรู้ทันทีว่าเรากำลังพูดถึงการนำความร้อนส่วนนี้ไปใช้ประโยชน์ แทนที่จะเป็นส่วนนี้นะครับ ในระบบทำความเย็นเนี่ย เราสนใจว่าเราสามารถดูดความร้อนออกจากที่ที่เราต้องการความเย็นออกไปมากน้อยแค่ไหนนะครับเวลาเราบอกความสามารถในการทำงานเราก็เลยเขียนให้อยู่ในรูป COP โดยสนใจตัวความสามารถในการทำความเย็น แต่พอเราพูดว่ามันเป็น heat pump เนี่ย เราจะสนใจว่า มันสามารถผลิตความร้อนตรงนี้ได้เท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราบอกความสามารถในการทำงานของปั๊มความร้อนเนี่ย เวลาเราบอกเราจะบอกโดยสนใจว่าตัวความร้อนที่เราผลิตได้ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ นะครับ ถามว่าแล้ว heat pump มันใช้ที่ไหนในบ้านเราเนี่ยเรามองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นเมืองนอกที่มันต้องการ ทำความเย็นในหน้าร้อนแล้วทำความอบอุ่นในหน้าหนาวเนี่ยอย่างแอร์หน้าต่างที่เราเห็นกันอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันทำความเย็นอย่างเดียวถูกไหมครับแต่ว่าแอร์หน้าต่างในเมืองนอกเนี่ย ถ้ามันทำงานเป็น heat pump ได้ด้วยแล้วเป็นแอร์ได้ด้วยเนี่ย ตัว เส้นทางในการเดินของน้ำยาเนี่ย มันจะมีวาล์วที่ทำเหมือนกับมันไขว้กันนะครับคือเราสามารถ เวลามันทำงานปกติมันก็ทำงานเป็นแอร์ถูกไหมฮะแต่ว่าเวลาเราจะสลับให้มันเป็น heat pump เนี่ยมันจะมีวาล์วตัวหนึ่งที่มันไขว้เส้นทางน้ำยาให้มันกลับทางกันอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราไขว้เวลาเราบิดวาล์วไขว้เส้นทางน้ำยาปั๊บเนี่ย ตัวคอนเดนเซอร์มันจะทำหน้าที่เป็นคอยล์เย็นทันที แล้วก็ตัวคอยล์เย็นมันจะทำหน้าที่เป็นคอยล์ร้อนทันทีนะครับจากเดิมที่มันเคยดูดความร้อนจากในห้องออกไปทิ้งข้างนอก มันก็กลายเป็นว่ามันจะดูดความร้อนจากข้างนอก เข้ามาทิ้งในห้อง ทีนี้ในหน้าหนาวเนี่ยข้างนอกมันเย็นกว่าใช่ไหมครับเราก็สามารถดูดความร้อนจากอุณหภูมิที่ต่ำกว่าเนี่ย มาทิ้งในห้องเราซึ่งเราอยากให้มันร้อนกว่าข้างนอกได้นะ heat pump ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ที่ใช้งานในอุตสาหกรรมมันก็จะเยอะหน่อย อย่างในโรงพยาบาลอย่างนี้นะครับ เราต้องการทำทั้งความร้อนความเย็นถูกไหมฮะในห้องพักคนไข้ห้องพักผู้ป่วยเนี่ยเราก็อยากทำความเย็น แต่ว่าในส่วนที่เราทำการ ซักอบรีดผ้าฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้นะครับมันก็ต้องการความร้อน ถ้าเรามี ระบบ วัฏจักรอัดไอแบบนี้นะครับ เราสามารถทำความเย็นในห้องพักผู้ป่วยได้ส่วนความร้อนทิ้งตรงนี้เนี่ยมันก็ สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อาจจะเอาไปทำ ไปอุ่นอากาศเอาไปอุ่นน้ำเพื่อใช้ในกระบวนการซักรีดอะไรก็ได้นะเพราะฉะนั้นมันก็ใช้ประโยชน์ทั้งความร้อนที่ดูดออกมาตรงนี้ทำความเย็นได้ แล้วความร้อนทิ้งตรงนี้เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ต่อ นะมันก็เป็นทั้งเครื่องทำความเย็นทั้งฮีทปั๊มไปในตัวนะครับ ก็แทรกความรู้ตรงนี้นะครับว่ามันมีระบบที่เรียกว่าฮีทปั๊มด้วย ซึ่งมันก็คือหน้าตาเดียวกันเลยครับแต่ว่าเราใช้ประโยชน์ตรงนี้แทนนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะปิดท้ายด้วยการอธิบายตัวอย่างที่ 7.2 นะครับว่าเราเอาความรู้เรื่อง วัฏจักรการทำความเย็นหรือว่าเครื่องทำความเย็นตรงนี้มาวิเคราะห์ปัญหาจริงได้อย่างไรนะครับ เอาสมมุติเรามีตู้เย็นตู้หนึ่งนะครับ กินไฟ 150 วัตต์ แล้วก็ระบายความร้อนทิ้งที่หลังตู้เย็นเนี่ยนะครับ 400 วัตต์ ให้หาว่าตู้เย็นตู้นี้เนี่ย ทำความเย็นได้ในอัตราเท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่า COP เป็นเท่าไหร่ เริ่มต้น เราก็วาดรูปสมดุลพลังงานอย่างนี้นะครับว่ามันมีการดูดความร้อนจากภายในตู้เย็นใช่ไหมครับ มันกิน กำลังไฟฟ้าที่คอมเพรสเซอร์ใน 150 วัตต์แล้วก็ระบายความร้อนทิ้ง 400 วัตต์นะครับทุกอย่างอยู่ในรูปอัตราหมดนะ เราก็ลองวิเคราะห์ดูว่าตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งสมดุลพลังงานแบบนี้เราก็มองด้วยตาได้เลยครับ คือตรงนี้เราส่งออกไป 400 มันมีเข้าแค่ 150 จากกำลังไฟฟ้าที่คอมเพรสเซอร์ เพราะฉะนั้นอัตราการทำความเย็นในตู้เย็นก็คือผลต่างระหว่าง2ตัวนี้ครับก็คือ 250 นะ ก็ ถัดไปเขาถามอะไรครับเขาถาม COP ใช่ไหมครับ นิยามของ COP ก็คือสิ่งที่เราอยากได้คือความเย็นที่เราทำเนี่ยนะครับ หารด้วยสิ่งที่เราต้องใส่เข้าไปก็คือ 150 วัตต์ นะ COP นี่หน่วยข้างบนข้างล่างต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นผมก็จับหน่วยวัตต์กับวัตต์มาหารกันเลยนะครับก็เป็น COP 1.67 นะก็ ไม่สูงเท่าไหร่เพราะว่าเราบอกว่า COP มันควรจะอยู่แถวๆ3ถูกไหมอันนี้ก็ยังไม่ถึง2เลยก็ไม่สูงเท่าไหร่ ในท้ายข้อเนี่ยผมก็คำนวณค่า EER กับกิโลวัตต์ต่อตันทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับก็ใช้สมการความสัมพันธ์อันนี้แหละนะแปลง ออกมาเป็น2ตัวที่เหลือตัวนี้นะครับ ก็เนื้อหาใน ส่วนของเครื่องทำความเย็นก็จะจบแค่นี้นะครับ